ครับผม วันนี้จะปามาแอ่วนะครับ เวียงป่าเป้าเกมส์นะ ตี้โฮงเฮียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมนะครับผม ก็เริ่มจากตี้โฮงเฮียนนะฮะ ก็เตรียมนักเรียนขึ้นรถอีกอะนะ หลายข้อ บ่ฮ้องหยัง หลายกั๋นขนาดนักนะ นักเรียนแต่ครอบครัวนักขนาด ครอบครัวนี่บ่ได้หมายถึงว่าครอบครัวนะ เตรียมครอบเตรียมครัวไอ้เนาะ คนเมืองจะฮู้ดีนะฮะ ครัวนักขนาดนักนะครับ พร็อพเยอะมากนะครับ นี่ นี่ก็เตรียมขันสลุงนะฮะ ขันดอกไม้ไป นี่จะเอาไปเดินขบวนนะ เพราะว่าฮับหน้าตี้อัน เพราะว่าจะได้แต่งขบวนนะครับผมนะ ในงานเปิดกีฬานะฮะ เวียงป่าเป้าเกมส์วันนี้นะครับผม ก็ออกมานะครับ ก็ปากั๋นมาสักจ้ำล่ำอีกอะ หันป้ายเนาะ รวยไปหน่อย วันนี้ขอสปีดหน่อยเต๊อะนะครับ เจอป้ายคำว่าแม่สวยอีกนะ เลี้ยวซ้ายครับ เนี่ย ตางไปเจียงใหม่ <laughs> นะฮะ ถนนหนตางก็จะบะหลอดงอดแงดหน้อยเนอะ ตางนี่นะครับ แล้วก็ผมทำหน้าที่พลขับ ขับรถตู้ไปนะครับ นะ ฟ้าในช่วงนี้หน้าหนาวนะ ก็จะ เพราะอะไร clear blue sky อินละ <laughs> ข้างตางก็มีอันนี้เนอะ อย่างก็บะตันนมสด พุทรานมสดขายนะครับ ใผไปแถวๆ นี้นะครับ ก็ลองแวะซื้อเอานะฮะ ลำตวยนะครับผม แต่ว่าวันนี้บ่ได้ซื้อนะฮะ สักจ้ำล่ำอีกอะนะ ประมาณ ลุกโรงเรียนมาผมน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงฮะ ขับรถตู้มันคือเร่งบ่ได้นะ รถตู้ค่อนข้างที่จะเก่าหน่อยนะฮะ มาถึงกลางเมืองเวียงป่าเป้าแล้วนะครับ ห่างจากโรงเรียนผมประมาณ 70-80 โลเนี่ยนะครับผม น่าจะต้องไปหาตี้พักของนักเรียนก่อนนะฮะ ซึ่งเฮาบ่ได้นอนโรงแรมนะฮะ ได้จะปาไปผ่อว่าอันนักเรียนนักกีฬานะฮะ นอนกั๋นตี้ไหนนะครับ ก็คือเฮาเอาคนมาน้อยเดียวนะ ในรถตู้นี่มีบ่กี่คนนะฮะ มีครู แล้วก็มีนักเรียนสักสี่ห้าคนเนาะ เพื่อจะเอาไปแต่งตั๋วนะครับ คนตี้จะเดินขบวนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นนักกีฬาทั้งนั้น วันนี้เปิ้นก็หยุดอี้เนาะ นี่ที่พักอันสุดหรูหราของเราอยู่ซ้ายมือนี่เลยนะครับผม <laughs> วัดป่าม่วงนั่นเองนะฮะ ต้องขอบคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับ ตี้เมตตานะครับ หื้อละอ่อนไปพักนะครับผม นะ ก็เฮาบ่มีเงินเจ้าเปิ้นเนาะ ก็เสียค่าบำรุง อาจจะต้องจ่ายค่าบำรุง เฮาทำบุญนะ นิดๆ หน่อยๆ เพราะมันถึงกับเตครัวนะ นี่ครูปุญญพรนะครับผม นะ เป๋นแม่งานเลยนะครับ งานนี้นะครับผม นะ แล้วก็เอาน้องๆ สาวๆ เด็กๆ ทั้งหนุ่มทั้งสาวแหละ ละอ่อนนักเรียนทั้งนั้นนะฮะ มาแต่งอันนี้ คือเฮาบ่มีเงินไปจ้างช่างแต่งหน้าเนาะ นักเรียนก็ต้องดูแลตั๋วเก่านะฮะ ช่างแต่งหน้าหลักๆ เลยก็คือครูนะ ครูแม่ญิง ครูสาวๆ นี่ผมก็มีหน้าตี้หยังอะ ขับรถมาหื้อเปิ้น แล้วก็อันนั่งผ่อ แล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ย ทำคอนเทนต์ อันนี้ก็ครูอ้อมนะครับ <laughs> นี่พร็อพนะฮะ พร็อพในอันใส่หาบนะครับผม มีแผวป๋าสลากพุ้นเนาะ ขบวนวัฒนธรรม อันนี้ก็กิ๋นติ๊กๆ นะครับผม กิ๋นบ่ยั้งเลยนะ บ่เข้าใจ๋ม่มอีกนะ ระหว่างตี้แม่ญิงแต่งตั๋วไป ป้อจายก็ห้าวเอา ห้าวเอา พอเต๊อะ ยังคือไอ้พวกนี้เลยนะ นี่ครูก้อยครับนะ ทำหน้าที่นะ แต่งหน้าเนี่ย อันตี้กิ๋นตะกี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากแต่งเสร็จนางก็กิ๋นต่อเด้อ บอกไว้ก่อนนะครับ นะ แต่ก็บ่อ้วนนะ บ่เข้าใจ๋ละอ่อนมื้อนี้นะ แต่พอท่าช่างแต่งหน้า <laughs> ยังคือครูอ้อม <laughs> นะฮะ แล้วก็จะมีครูปุ้ยแหมคน แล้วก็น้องบีม ครูบีมนะ เป๋นนักศึกษาฝึกสอนนะครับ จ้วยกั๋นแต่งหน้าแต่งต๋าไป อันนี้ก็สาวๆ ตี้จะเดินในขบวนเอกอะนะ ว่าแต่ DIY ขนาดผ้าไขฮู้ว่าเปิ้นเอาอะหยังมาเสริมหน้าอกเปิ้นนี่นะ เดี๋ยวใผใค่ฮู้เม้นมาครับ เดี๋ยวจะทำคลิปนะ เฉลยนะ นี่ดูแลตัวเองไปนะครับ เพราะว่าสวยเก่ง ทำเองทุกอย่างนะครับผมนะฮะ สาวมั่นสองคนนี้ สามสาว เดี๋ยว โฮงเฮียนเฮาเป๋นโฮงเฮียนขนาดน้อยนะครับ ขนาดเล็กนะครับ นักเรียน 100 ป๋ายบ่เถิง 200 นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับผม ตี้หื้อยืมชุดมานะครับผม บางชุดนี่เปิ้นยังบ่ได้ซักเลยนะครับผม ก็เอามาหื้อนักเรียนยืมนะครับผม ยืมใส่ แล้วก็เฮาก็ได้รางวัลตี้ 1 ของโรงเรียนขนาดเล็กมานะครับผม ครูปิ๊กมาเถิงโฮงเฮียนก็ 3 ทุ่มแล้วครับ ใผใค่หันว่าแต่ละขบวนเปิ้นมีอะหยังกั๋นพ่อง เดี๋ยวจะมาต่อแหมคลิปแล้วกั๋นนะครับ ขอคลิปนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ